วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ โรงเรียนบ้านท่าทราย พ่วงสำลีราชอนุสรณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนางสาวพัชรีพรเที่ยงสมบุญ ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ ในการนี้ ดอกเตอร์หฤทัยบุญประดับ ลงพื้นที่เพื่อติดตามผลการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ได้มาตรฐานตรงตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จัดทำขึ้นอย่างมีคุณภาพ และเพื่อส่งเสริมการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยดอกเตอร์หฤทัยบุญประดับ ยังได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนานักเรียน ให้มีความพร้อมทั้งทางร่างกายและสติปัญญา และติดตามผลการดำเนินงาน อสมส อาสาสมัครทางการศึกษาจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss เน้นการแก้ปัญหาในเรื่องของการอ่านออกและเขียนได้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกทั้งยังได้ขอความร่วมมือกับสถานศึกษา ขอให้สถานศึกษาปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โดยให้สถานศึกษาดำเนินการจัดเมนูอาหารกลางวันตามระบบ Thai School Lunch อย่างมีประสิทธิภาพ และครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และเชิญชวนผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครู ร่วมรณรงค์เดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยขอให้บุคลากรทางการศึกษาดำเนินการลงเยี่ยมบ้านให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ ตามแนวทางการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และทั้งหมดนี้คือ Top News ข่าวเด่นประจำวันจาก สพป.สมุทรสาคร